คิดถึงสุดหัวใจเบิร์ด ไปหา แตงโม กลางดึกหลังครบรอบเสียชีวิต 5 อนเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ที่ผ่านมา นับเป็นวันที่นักแสดงสาว แตงโม นิดา เสียชีวิต ซึ่งที่ผ่านมาด้านเบิร์ด เทคนิค แฟนหนุ่มของแตงโม ยังคงคิดถึงและโพสต์ภาพในความทรงจำที่มีร่วมกับแฟนสาวในอินสตาแกรมอยู่สมอล่าสุดในกลางดึก 25 กรกฎาคม เบิร์ดพกความคิดถึง เดินทางไปที่ท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ซึ่งเป็นจุดที่แฟนๆ มากมาย มาร่วมวางดอกไม้รำลึกถึงแตงโม โดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิป พร้อมข้อความที่ระบุไว้ว่า It's been 5 months. I miss you so much. พร้อมทั้งขอบคุณเพื่อนๆที่เวลาอยากมาที่นี่จะคอยมาเป็นเพื่อนตลอด ซึ่งหลังจากที่แฟนๆ ได้เห็นคลิปของหนุ่มเบิร์ด ก็ร่วมส่งกำลังใจให้เป็นจำนวน https www.koso.co.th/entertainment/news7181514